เป็นพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองค่ะที่คล้องมานะคะ
ทุกคนอยู่ในความสงบนะ
ตอนนี้คุณพิธาเดินเข้ามาบริเวณด้านหน้าแล้วนะคะ
ครับ ก็จะมาถึงแล้วนะครับทุกคนอยู่กับที่ไม่ต้องเดินมา อยู่กับที่ นะครับอย่างสงบครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะ เป็นอย่างดีนะครับ สักครู่หนึ่งเราก็จะได้ ดำเนินนะครับกิจกรรมตามขั้นตอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขณะนี้ นะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับก็ได้มาถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมทำความเข้าใจอย่างนี้ครับ บนเวทีนะครับบนเวทีนะครับขณะนี้จะเริ่มพิธีการแล้วเรียนเชิญบนเวทีไม่ว่าจะเป็นนักข่าวนะครับสำนักไหนสื่อสำนักไหนขอให้ทุกท่าน